วันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูเจ้าพืชตัวสีแดงๆน่ารักนี้นะครับ อันนี้คือแรดิชซึ่งแรดิชนะครับทั่วไปแล้วเราจะเห็นที่เขาในท้องตลาดทั่วไปจะเป็นการปลูกแบบเชิงเคมี เราไม่ใช่ทำได้แค่ผักสลัดเท่านั้น แต่เรามีการปลูกแรดิชด้วยนะครับ คือถือว่าเป็นจัดเป็นพืชตัวหนึ่งที่ในตลาดอะยังต้องการอย่างมาก ครั้งแรกเนี่ยเราจะต้องเตรียมแปลงดินนะครับ โดยแปลงที่เรามีเนี่ยครับจะมีความกว้างประมาณหนึ่งเมตร จะมีการไถสองครั้ง โดยที่ไถผานก่อน ไถตักดิน แล้วก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์ และที่ถัดมาเราก็จะมีการไถปั่น หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะขึ้นเป็นแปลง โดยด้านบนเนี่ยครับ เราจะมีการหว่านปุ๋ยหมักอีกทีนึง แล้วก็กลบด้วยเจ้าแกลบเนี่ยครับ เมื่อเราเตรียมแปลงแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยเราจะทำการขีดเป็นเส้น โดยแล้วแต่ความถนัดหรือการจัดการของเกษตรกรแต่ละท่านนะครับ จะมีการขีดเส้นเนี่ยห่างกันประมาณ ยี่สิบ เซนนะครับ แต่ละแถวนะครับ เป็นแถวขวาง เป็นร่องโดยที่ลึกแค่ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะทำการหยอดเมล็ด โดยหยอดเมล็ดเนี่ยห่างกันประมาณ ห้าถึงสิบ เซนแต่ละเมล็ดครับ หยอดหนึ่งเมล็ด หนึ่งเมล็ด หนึ่งเมล็ด หลังจากนั้นเราจะไม่กลบนะครับ เราจะใช้เป็นฟางก็ได้หรืออะไรก็ได้แต่ที่นี่เราจะใช้สแลนนะครับหรือตะข่ายพรางแสงเนี่ยคลุม และเราจะรดน้ำประมาณ สามถึงสี่ วันไม่เกิน ห้า วันนะครับ แล้วแต่ฤดูกาลเนี่ยเขาก็จะงอกเป็นใบสองใบออกมา ถึงตอนนั้นเราก็เปิดเอาสแลนออก แต่ถ้าตัวฟางเนี่ยเราก็สามารถแหวกและให้เขาโตได้เลยนะครับ การให้น้ำของเราก็คือว่าในระยะการหว่านเมล็ดหลังจากหว่านเมล็ดเนี่ยตั้งแต่วันแรกจนถึง สาม วันหรือ ห้า วันที่เขางอกเนี่ยครับเราจะต้องให้น้ำวันละสองครั้งอตอนช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายนะครับ เพื่อที่ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เขาต้องการน้ำอย่างมากในการพัฒนาแล้วก็ในการเติบโต เขาจะเริ่มมีลำต้นที่เป็นสีแดงๆนะครับ แสดงว่าเขากำลังจะสร้างหัว ในช่วงนี้จากที่เราเคยให้น้ำวันละสองครั้ง เราจะลดเหลือวันละหนึ่งครั้ง และให้วันเว้นวันเป็นการกระตุ้นให้เขาสร้างหัวของเราเนี่ยจะเห็นว่าใบเป็นรูๆอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีด้วงหมัดผักมากินใบเขา จะมีเพลี้ยอ่อน มีพวกตั๊กแตนต่างๆ พวกนี้เราจะใช้เชื้อราบิวเรียครับ แล้วก็เชื้อราเมทาเลเซียม จะมีการพ่นสลับกันนะครับ ทุกสองอาทิตย์อะไรเงี้ยครับ เป็นการป้องกันและกำจัดแมลงไปในตัว ป้องกันโรครากเน่าโคนเน่า ถ้าในหน้าหนาวเนี่ยนะครับหรือหน้าแล้งเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถ้าหน้าฝนเนี่ยจะมีปัญหา เราจะมีการผสมตัวไตรโคโดมาลงไปในวัสดุปลูกอยู่แล้ว หรือว่าคลุกกับเมล็ดก็ได้อะไรเงี้ยครับ ก็จะทำให้ลดปัญหาเรื่องรากเน่าโคนเน่าได้ โดยตัวแรดิชของเรานะครับทำการทดลองมาตอนนี้เราเก็บไปแล้วสามครอบครับ แต่แรดิชจะมีปัญหาคือว่าเป็นพืชพันธุ์เมืองหนาว และชอบอากาศเย็นในระดับหนึ่ง ไม่ชอบอากาศที่มีความอบอ้าวหรือร้อนชื้น เขาก็จะเกิดโรคแล้วก็จะไม่ค่อยเข้าหัวนะครับ โอ้กะจู๋ทดลองแล้วก็นำความรู้เนี้ยมาเผยแพร่กับเกษตรกร แล้วก็ผู้ที่สนใจได้นำไปทดลองหรือปลูกต่อ ถือว่าเป็นการสร้างรายได้สร้างอาชีพ ไม่ทำผลผลิต ซ้ำกับเกษตรกรรายอื่น เป็นการทดลองพืชพันธุ์ใหม่นำเข้ามาก็จะทำให้มีรายได้มากขึ้นมากกว่าการปลูกผักเดิมๆที่เคยปลูกนะครับครับผมก็ฝากถึงเกษตรกรนะคนที่สนใจปลูกแรดิชอยู่นะครับหรือปลูกอยู่แล้ว ท่านมีปัญหาอะไรหรือว่าคิดว่าจะปลูกอ่ะแล้วแล้วกังวลเรื่องไหนเนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่าซักถามเข้ามาทาง OHKAJHU แฟนเพจนะครับหรือว่าเป็น OHKAJHU Channel ทาง YouTube ของเราได้นะครับเราพร้อมที่จะตอบคำถามแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์กันครับ